อ่าให้พ่อเราก็สิซ้อมให้แต่เมื่อคืนแล้วเราบอกว่าง่าย
คู่ กับโครงการกับประกาศประชาสัมพันธ์
เขาตัวเธอไม่เห็นนะเนี่ย
อยู่นี่ก็เจริญพรเข้ามา
เราไม่ดูเพื่อนไม่ดูเพื่อนเหรอ
เข้ามาประกอบพิธีเป็น
ใส่ใส่ถุงไว้
ถือว่าเป็นเณรแล้ว พอบวชเสร็จแล้วเพิ่นก็สิ
อาจารย์บอย อาจารย์บอย
จำวัดอยู่
วาสนะไหม
สิกลับมาก็อีก ใกล้ๆสิ้นสุดโครงการ ในขณะที่ยังมีโอกาสผู้ใดไว้เป็นทุนมาฝากนามสกุลไว้ในพระพุทธศาสนาตอนนี้ก็มีคุณครูปัญจัยปริโตสาธุ
คุกเข่าไว้
จะประกาศอนุโมทนา
อาจารย์ท่านสอนกราบแล้วอัญชลี วันทา อภิวาท พุทโธเมนาโถ อัญชลี
ก็เจริญพรเนาะผู้ใดได้ยิน
วันทา อภิวาท
เสียงประกาศ
ธัมโมเมนาโถ
โลโวโวอยู่นี่ก็
อัญชลี
ตอนนี้ก็สิได้
วันทา
ใกล้สิถึงเวลาขอพิธีพิผมนาคเจริญพรพ่อใหญ่แม่โยมพ่อโยมแม่ทั้งเป็น
อภิวาท สังโฆเมนาโถ อัญชลีวันทา พนมมือ
ผู้ปกครองเป็นญาติหรือ
นั่งขัดสมาธิ
ตอนนี้ก็
โมสา
ญาติโยมที่มาร่วมกันยังถือว่า บ่หลายเนาะ อาตมา ตอนนี้ก็ยังเปิดรับสายทานศรัทธา ผู้มีความปรารถนาจะร่วม เพิ่ม กำลังเพิ่มกำลังให้เพิ่นได้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมได้สะดวก
เรียนเชิญพิธีประธานในพิธีจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พุท พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สกการเรนะ ธัมมังอภิปูชยานาทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเน
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
มิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา
ยกพานขึ้น กราบลงสามครั้งทั้งหมดกราบด้วยทุกเข่าขึ้น กราบพร้อมกันนะ อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท
ฟังบท ชัยมงคลคาถานะเพื่อเป็น มงคลแล้วก็เลิกเป็นไปที่
ไปลูกไปไปวนไปวนไป วนไปสองตามเลยลูกคนที่สองตามเลย
ยันโต
คนที่สองตามเลยลูก
โพ ธิยามูเล
มาเลยมาเลย
สักยานังนันทิเวสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุน นางอาคาปะโตปะโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อาปะโตปะโมทติสุนัข ตังสุมังคลังสุปา ตังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทา นิกายาโมเลสักยานังนัน กโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมัง อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกส
ครับหลังจาก พระอาจารย์คลิปตัดผมเฮอเอ่อนาคนาคเนตรแล้ว หรือว่ามานั่งในเก้าอี้ในสนามหญ้านะครับ แล้วก็ เฮอพ่อแม่ผู้ปกครองมา ตัดผมต่อนะครับ แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองตัดแล้วก็เฮอพระอาจารย์โกนผมต่อไปนะครับ
ของขนนกเท่านั้นนะครับนะยี่ห้ออื่นมันจะพุทธเจ้าได้เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว ใครที่โกนเป็นโกนถ้าพร้อมแล้วก็เข้าไปโกนได้เลยนะครับหรือว่าเข้าไป จากใช่ลูกเราหรือเปล่าขนาดเห็นหน้ากันทุกวันก็ยังงงอยู่ นะแต่ว่า ท่านที่มาตั้งแต่แรกนะก็จะสังเกตได้เพราะว่ามีการเดินทางไปแต่ละสถานที่ ดังนั้นการเดินทางนี้เป็นการฝึกตัวเองอย่างดีที่ต้อง เตรียมพร้อมเสมอนะเขาจะเดินทางเด็กๆไปแต่ละสถานที่ก็จะได้หนึ่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือวันสุดวันสุดท้ายเลยนะเมื่อกลับมา กลับมาถึงวันสุดท้ายนะก็จะเป็นวันที่เด็กที่เรนูนครนี่เป็นการบิณฑบาตที่ยิ่งใหญ่มากต้องอดทน นะเพราะว่าทางด้านนี้มาโกนผมแล้วแล้วก็ยังได้ร่วมบุญด้วยนะที่วัดนะแล้วเราก็ได้ความนี้นะก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้จัดกันบ่อยๆนักนะครับนานๆจัดทีมาที่วัดป่าห้วยหีบแล้วได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้ นะโครงการ ยาทองชัย นะครับร่วมบุญมาหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาบุญต่อเนื่องเลยนะครับนะร่วมบุญอีกสองร้อยบาทนะครับคุณแม่จินดา แก้วกิ่งนะครับอุทิศให้นายทวัฒน์นาย นายนราพันธ์แก้วกิ่งนะครับสองร้อยบาทอนุโมทนาบุญนะครับต่อเนื่องเลยนะครับ
คนอื่นได้ทราบก็ เป็นบุญในการชักชวนกันหลายคนหลายท่านก็ชักชวนญาติธรรม กันมานะอย่างพระอุปถัมภ์โครงการของเรานะ ก็มีเพื่อนสาธมิกนะพระอาจารย์ นภสิทธิ์ท่านก็